สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา อ่านเรื่องครอบครัวตึ๋งหนืดตอนที่สองครับ แต่นั่นคือความฟุ่มเฟือยของคุณปู่ไม่ใช่ของสมาคมผู้สูงอายุ ใช่แล้วคุณตาเหลืองไม่ใช่ตัวเขมือบ จะเห็นอาหารที่ทิ้งสี่วันก่อนได้ยังไงอ้าวเหรอ ถ้าอยากกินไก่อบอย่ามัวแต่หาของกินหาหาที่เงินรั่วไหลให้เจอ ถ้าคุณตาเหลืองมองมองแวบเดียวก็เห็นต้อง ต้องเป็นอะไรที่สะดุดตาแน่ๆนี่ค่ะแม่ ต้องเป็นตัวปัญหาที่เห็นได้ชัด อ่ะ หรือว่า ฝาชักโครกนี่เปิดเอาไว้ตลอดแบบนั้นเหรอ ใช่ฉันไม่อยากจับฝาชักโครก เลย เลยขอให้เปิดทิ้งไว้ ใช่จ้ะคุณคริสเป็นคนรักษาความสะอาดมากนะโอ้โห เจอจุดที่เป็นเงินเป็น เจอจุดที่เป็น เงินรั่วไหลอะค่ะหารู้อธิบายที ค่ะ ฝารองนั่งที่ติดตั้งระบบชำระล้างอัตโนมัติคือปัญหา ถ้าจะประหยัดไฟต้องปิดฝาชักโครกเอาไว้ทำไมเหรอ ระบบชำระล้างอัตโนมัติจะใช้ไฟฟ้าทำให้ฝารองนั่งอุ่น พอเปิดฝาชักโครกเอาไว้ฝารองนั่ง นั่งก็จะเย็นระบบอัตโนมัติก็จะทำให้ฝารองนั่งอุ่นตลอด จริงด้วยเจ้าเหลือง คงเห็น เห็นฝาชักโครก เปิดอยู่นี่เอง เพราะเลยรู้ว่าปือมันเปลืองไฟ ที่บ้านฉันไม่มีระบบชำระล้างอัตโนมัติก็เลยไม่รู้ แต่ทำไมฮารุกับคุณนายโรสถึงรู้เก่งกว่านายอีกนะฮะ ลูกสะใภ้น่ะสุดยอดและฮารุความภาคภูมิใจของเรา ทายาทครอบครัวตึ๋งหนืดที่น่าภูมิใจ แต่พอนึกถึงตัวก็เหมือนโทรุกระเซา น่าสิคะลมดังของครอบครัว พูดอะไรกัน เปล่า ยังไงตอนนี้ก็โล่งใจเหมือนได้ ได้ถอนฟันที่ปวดทิ้ง งั้นถ้าต่อไปนี้ก็ต้องปิดเปิดฝาชักโครกทุกครั้งสินะ ต้องเปิดแน่อ่ะอ่ะ คุณคริสครับคือว่า คุณคริสไม่อยากจับ จับ จับฝา ถ้าจะไป ถ้า ถ้าจะประหยัด คุณคริสก็ต้องร้องไห้ แต่ถ้าทำเพื่อคุณคริส ความประหยัดก็คงต้องร้องไห้ เอาของแบบนี้มาติดเพื่อความสะดวกสบาย แต่สร้างปัญหาเอาออกไปเลย ถ้าไม่มีเทคโนโลยีทุกคนก็จะมีความสุข สมัยก่อนยังไม่มียังเอามือล้างก้นได้ ไม่เอาครับโอ้ ไม่ต้องเอาระบบชำระล้างอัตโนมัติออกแล้วจริงหรือ อ๋อ ใช้สิ่งนี้ทำเป็นที่จับฝาชักโครกถูกสุขอนามัยได้ หืม ช้อนพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งกันเลย แค่ติดช้อนไว้กับฝาชักโครกด้วยเทปกาว ไม่ต้องมือใช้มือจับฝาชักโครกโดยตรงแล้วค่ะ ว้าว สะดวกจัง ต้อง ต้องไปทำที่บ้านด้วยขอบใจมากนะฮารุ ฮ่าฮ่า ถ้ามีครอบครัวตึงเนินเงินก็จะหยุดรั่วไหล โทรุมีหน้าที่ป้องกันอาหารรั่วไหลนี่เองโอ้โห ป้องกันช่วยกินหมดใช่ไหมโอ้โห ตลกแต่ว่าเขาไม่ออก ฮ่า คุณโรส ช่วยไปส่องบ้านเราหน่อยได้ไหมว่าเงินรั่วไหลหรือเปล่า ถ้าคุณโรสยุ่งให้อารุมาช่วยดูแทนได้ไหม ให้เงินให้ค่าขนมเป็นงานพิเศษก็ได้ พนักงานบริษัทลูกชายฉันจะไปทำงานนอกสถานที่ ฉันจะบอกให้มาสั่งอาหาร ร้านคุณโรสก็แล้วกัน ใช่ ไหนๆก็มาแล้ว ช่วยดูหลานฉันให้ด้วย เจ้านั่นฟุ่มเฟือยมาก คือว่าที่ร้านอาหารก็ยุ่งมากไม่รู้จะมี เวลาไหม ไว้ใจพวกเราเลย ขอบใจ แบบนี้เราก็อดกินไก่อบสินะ ต้องรีบหาแผนรับมือ ที่สมาคมเปลี่ยนเอ็นชักโครกระบบอัตโนมัติ มัด บัวมัดปุ่มเยอะจนงงหมด ฮารุ เธอจะให้ที่เดินคนดียังไม่ได้ไปวิ่งได้ยังไง อะไรของนาย คุณปู่ ยังใช้ระบบชำระล้างอัตโนมัติไม่ได้เลย แล้วจะสอนวิธีประหยัดยังไง ต้องต้องเริ่มจากสอนวิธีใช้ให้คุณปู่ก่อนสิ ผมจะบอกอย่าง อย่างละเอียด เดี๋ยวไม่ต้องก็ได้ นั่งลง แล้วทำธุระ พออึเสร็จกดล้างก้นกดปุ่มล้างไปนะ เจ้านี่ โชคดีนะที่บูยองกระฉับกระเฉงหลบทันเกือบไปแล้ว คุณปู่ก็ คุณคริส คุณโดโร่กระจับกระเฉงดีค่ะนะคะเต็มเต็มเลย ไปต่อไปไม่ต้องมาพูดกับฉันนี่คุณคริส โถครุ มึงกล้าฉีดน้ำอื่นใส่คุณคริสได้ยังไง แล้วปู่หลบทำไมปู่ต้องปกป้องคุณคริสสิไม่ใช่น้ำอึนะ แต่จริงๆมันเป็นน้ำสะอาดสะอาดนี่ครับสะอาดตรงไหน วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ